Jub game store ร้านขายเกมสตีมราคาถูก ไม่ว่าจะถูกหรือแพงได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ฮัลโหลสวัสดีค่ะ พบกับรายการ RevanZero กับ MasoJung นะคะ
เรเวนซีโร่กับบาสุจังนะวันนี้มาอยู่กับครับครับ
วันนี้มาในเกม Left four Dead สองนี่เอง
เอาไม่ใช่แม่ครับหรอ
เย้
เอิ่มในที่เราเล่นคือ Minecraft เหรอคะ
ยังไม่ได้อ่านเลย
ไม่อัดอัดแค่สองคนพอ
ช่างมันช่างมัน
ดี
โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นตั้งแต่ด่านแรกยันด่านสุดท้ายจะตัดเป็นช่วงๆนะ หลาย part อยู่
นะคะ
เอ้ยงู
ฮะ what
งู
ดูเลย
กดดิ
โอเคค่ะ เริ่มกันเลย
มา เย่
นี่ด่านแรกใช่ไหม
ด่านแรกเลย
ตั้งแต่เริ่มแรกเลย
งั้นฉันจะพายเรือไปในตะลิง
เดี๋ยวเดี๋ยวตอน
ด่านนี้เป็นด่านที่โปรดปราน
ไม่โปรดปรานสำหรับกู
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ริมตลิ่งเพลงบ่งบอกอายุมาก
โคตร
ทำไมจริงๆอีกอ่ะ
ไม่รู้รู้จักเพลงนี้เพราะว่าน้องมันแหละ
ใครส่งอ้าวลุงส่งส่งของขวัญมา
ไม่รู้
sniper elite What the fuck
ไม่รู้ หนูรู้แค่ว่าหนูฟังมาจากคนแก่อีกทีนึงนั่นก็คือพี่ทูมาสเตอร์ไม่ใช่แล้ว
ลุงลุงส่ง sniper elite มาให้อ่ะ
ว้าว เย้ อยากใช้แล้วแบบพูดใจกันเหมือนฟังไม่รู้เรื่อง
โอเค โอเคค่ะเตรียมตัว
ตา
What the fuck อี
กลัวจอขาวอ่ะ
มาแล้ว
มันใช่ด่านนี้แน่เหรอ จำได้ว่าไม่ใช่นะ
ไม่อยากให้ถึงวันเกิดตัวเอง
โอ้โห
เกิดแชร์เยอะ
สะพานเชือก
จำได้ว่าไม่ใช่นะเฮ้ย
ก็ถึงบอกอยู่ว่าว่าด่านเนี้ยด่านแรกเหรอ แต่เป็นด่านที่พี่ชอบนะ
โอ้ยซอมบี้ ซอมบี้อยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ
โอ้ชิต
ก็นะฮะแล้วเราไปเลือกอาวุธเอา
ข้างหลังมีอาวุธทุกคน
กูเดินไปไปเลือกอาวุธเลย อาวุธเลย
เฮ้ยมีด
ทุกคนอย่างเงียบ
โอเค
อ้า ช่างมันเอามีดนี่แหละ
นี้มาตีไหนอ่ะเอาลูกซองก็ได้
อันไหนยิงยิงไววะ อันนี้ไม่โอ อันนี้โอเค
ไม่รู้ไม่เอาลูกซองอ่ะ
พร้อมยังสหายเราจะไปเจอกับเราซอมบี้กันเลย
เลย
ไปแล้ว
นำทีมโดยเชนเกอีลิท
ออก
เชน
นั่นอีก
เชนเดอะเกย์
โอ้
ข้างบน
ย
ข้างบนก็มีข้างบนก็มีข้างบนก็มี
ไปยิงเราทำไม
แล้วมาโซนจะเดินตัดหน้าทำไม
มาตัวอีเซีย
เชนอะชอบยิงคนอื่นโดนเราโดนเขา ไอเชนไปพร้อมๆกันดิสามัคคีคือกำลังกะละมังคือผมจำไว้นะโยมผมคือกะละมัง
แม่ รอด้วย วิ่งหนีเอาตัวรอดเถอะ
ว้า อะไรของเจ้า
ไปแล้วจังหวะนี้มา
โอ้ เฮ้ยอะเฮ้ยเจ็บเว้ย
เอาไปไหนวะเนี่ย
เหนียวทำไมเหนียวหล่อกว่าเรา
แทบไม่ได้ใช้ปืน
ไปรู้
จริง
เหมือนเสียงจ็อกกิ้ง เฮ้ย
อ้าว
ขอโทษ ขอโทษ แม่อยู่ไหนอะ
นึกว่าโดนซอมบี้ต่อย
เฮ้ยช่วยด้วย
โอ้ยยิง
โอ้
ไปเลยเหนียวลิตเติ้ล
บ้า ลิตเติ้ลคืออะไร
ยิง ทำอะไรอยู่
ยิงหัวเชนยิง ยิง
ทำอะไรกันอยู่
ยิง
โอ้ยยิงใครยิงเราอะ
เราเอง
อีโม
เฮ้ยไม่ใช่เรา เชนที่ไหนขึ้นดีเราก็มี
โอ้ชิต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 ฮอลลี่ฮอลลี่ฮอลลี่
โอ้ยพวกปิงแม่งสามร้อยกว่าโอ้
ไม่มีขวานอยู่ข้างบน
พี่เจนนำไปก่อนเลยเฮ้ย hunter ระวัง
เรียกแบบไหนเนี่ย
เด็กขึ้นมาแล้ว ที่ไปแล้ว
hunter มาอีกก่อนก่อน นั่นไง
โอ้โซไลเดอร์
อ้าช่วยด้วย เห็นนางผู้น่ารักและดวงเสน่ห์
เออ
เฮ้ยระวังอ๋อโซไลเดอร์
อุ้ยขวานโด เฮ้ยดาบดีกว่าเท่กว่า
ใจตกใจ
ใครจะขวานเราขวาน
มีน้ำมัน
เราจะเอาดาบอ่ะ ช่างมันเอาขวานนี่แหละตามหน้าอ้าว
เอาเอาเอาดาบ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะอยู่กับทางทีวีหรือเปล่า
แม่จ๋าแม่
บ้ามึงยิงขวางเนี่ย
เฮ้ยมีไม้พองด้วยเว้ยเฮ้ย เอาไม่ใช่
ฮะ
ไม้พอ เฮ้ยน้ำมัน
เฮ้ย อะไรอะ
พวกนี้น้ำมันหายเด็ก
เครื่องปั๊มหัวใจ เรามีเครื่องปั๊มหัวใจ
รีบเก็บมา
อยากได้อยากได้เนี่ย
แล้ว
อยู่คือมีดอีโต้
แล้ว
<laughs> อีโต้เฮ้ยพี่เชนใจเย็น
ไปเร็ว
ไม่รู้แล้วเราจะบุกไปครั้งนี้แหละ
ลงลงลงสะพานอยู่
ไปเลยเดี๋ยวลิตเติ้ลโพนี่
กล่องพยาบาลใครวะ ใครไม่มีกล่องพยาบาล
เราแกไปด้วย
โอ้บูเหมอ
เอาไปด้วย
ทำไมเราเดินไม่
เชน
โอบาน
ได้วะ
ที่บีแม่งคอยคอยคอยเลย
เลย
แม่จ๋า
ไปเลย
โอบานเลยโอบานเลย
แม่จ๋า
ฮะ
เราเร็วๆจีแม่ไปเลยหนูหนูระวังหลังให้
จะครับ
ไปตัวดึงไปตัวดึง
เนี่ยโอ้เออช่วยด้วยช่วยด้วยแม่งเชนอยู่ยืนยืนอยู่หน้ากูแม่งไม่เล่นเชนเล่นกูเฉยเลยโอ้ยช่วยด้วยเชนยิงกู
ไปบายหมู เรายิงอยู่นั่นแหละ
เดินผ่านหน้ากันไม่ไหว
เราตามถูกเลยเรามีสุด
ใจเย็นครับพี่
What the hell?
แล้วมาโกจะยิงเราทำไมนี่
มองไม่เห็น sorry
โอ้ย
โอ้ย
ฮัตเตอร์
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อเออ
โอ้ยเหมียวก็ฟันเราเราก็ฟันเหมียวเออ
ขอโทษ
เออเข้ากันได้
ขอโทษ
แม่งชาร์จกันทีสองคน
ลงไปเลยแม่
อย่าขวางนะจะสอยมา
พี่เชนตายพี่เชนฮิวก่อนเดี๋ยวเปลืองเปลืองที่ที่สุดๆ
โอ้แฮร์รี่
ลายเอเลี่ยน
ใช่
Can somebody wait up? I gotta heal.
แม่ฮิวสิจ๊ะ
เฮ้ยจำได้บ้านนี้มี snipe
Oh, yeah.
เขาไปไหนกันแล้วไปไปไปแม่ไปไป
sniper
ตัว
sniper เอาก็ได้
เอ้าเขาไปตรงนู้นกันนะหมูเอ้าหมู เธอจ๋ามมันมาด้านหลังบ้านไม่ใช่เหรอแม่
ฮะ
ไม่ใช่ลูกคือหากล่องปฐมพยาบาลเว้ย
เออ เราก็งงว่าเขาไปไหน
Ammo here.
มันวิ่ง
เออ
เอา
มาแล้วอ่ะมันวิ่งมาแล้วเดี๋ยวมันวิ่งมาแล้ว
เอา sniper
ไหนวะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้เมียว รู้สึกกูจะโดนขย้ำบ่อยมากเลย
โอ้ย
Hunter's got come.
พูดไปทันขาดคำ
ไปมาโตมาเร็ว
อยู่ไหนวะ
ข้างบนข้างบนในบ้านในบ้าน
ไหนวะไม่ขึ้น
ป้าลงมาลงมาแม่ขึ้นมาข้างบนแล้วโดดลงมา เราไปก่อนไหม ไม่ต้องอ่ะ
กระสุนจะหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยร่วง
เลือดเรา ใช้ดาบสิคะ
เอ๊ะ ช่วยรอด้วยดิ
หนูรอแม่อยู่เดิน
เสียง Boomer
เดินมาทุกคนต้องไปจัดการเจ้านั่นกันมันมาแล้วอ่ะมาที่เป็นยาอ้าว
เฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย ระเบิด
ซอมบี้มาอีกแล้ว
ระเบิด
What the hell
แล้วแม่งไม่เดินไม่ไม่รอกูเลยเดี๋ยวด้วยช่วยป้องกันเราหน่อยเดี๋ยวล้างล้างล้างกำลังตัวแบกกูอยู่
Reloading.
โอ้ยมา
Reload.
โอ้ยยี่ห้อเหล็ก
โอ้ยเต็มหน้า
โอ้ยมองไม่เห็น
ร่วงแตก
โอ้ยอะไรมันตกมาแล้ว
มันต้องลงไปอะแม่
อะไรวะ
เดี๋ยวช่วยช่วยเหนียว
เอาโทษมาโซพี่ฟันผิดนึกว่าซอมบี้เอามาเร็วมา
แม่เข้ามา
Get inside, y'all.
เร็ว ไอ้มามาแล้ว
โอ๊ย
เอาเอาเอา
มาไปด้วย
โอเค
เย้
ที่สอง
น้อยสุดเลยว่ะไม่ค่อยบุก
เย้ตะโกนกัน
ไม่ค่อยบุกว่ะ
กูได้ที่สองอีกแล้ว
ดังหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะ
ศูนย์เลย
ที่หนึ่ง
นี่ แบตจะหมดแล้ว แบตเร็วๆ
เฮ้ยตัวเองกากอ่ะนั่นนะ
ที่หนึ่งอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
โอ้ยกากอ่ะ
แม่เกิดมาเก่ง
ทำไมได้ที่สองตลอด สองสอง
ทำไมกากตลอดเลย
ไปฮิวก่อน
เออ
อยู่ไหนอะที่อยู่ไหนวะ
ยังโหลดไม่เสร็จเลย ใครบอกว่าเราเน็ตดีสุดวะ
ตัวอ๋อ
ใครบอกว่าเราเน็ตดีสุดวะโอ้
โอ้เนี่ยดีกว่า
ไม่รู้อะ
เอาขวานจามหน้าดีกว่า
ขวาอย่างเดียว
That's what I'm talking about.
อืม
เดี๋ยวที่บีรอคนอื่นด้วยดิ โอ้แสงแม่งโคตรจ้าเลยอ่ะ
แสงมันแย้งเข้าในตาอึ้ง
โอ๊ย
โอ้มันจริงจ้าเหลือเกินสงสัยจะเป็นหลอดซีนอน
เออตรงนี้มีเอ็มสี่
ไม่รู้แล้วเอาขวานจามเลย
จำได้ เอ็มสี่
โอ้ยแสงช่างเจิดจ้า
สงสัยจะเป็นหลอดซีนอนแน่ๆเลย
เอาขวานจามหมดแล้ว
เอ็ม สี่ว่ะ
ไปเลยพิกาจูเลือกนาย
ไปไหน
ออร์ชาเฮอ
ปิกาจูไปเลย
เอาเอ็ม
Weapons over here.
สิบสี่
เอ้ยตรงนี้มีแท้งมั้ง ชัดไม่แท้งก็ Charger
น่าจะ Charger
โอ้ยไม่มีเลยไม่มีใครอยู่
แม่อยู่ไหนอะ
อ้วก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 
อยู่ไหนวะ
ข้างล่าง
นี่
เฮ้ยผีผีน้องอ้วกมา
แม่ สแลชเชอร์
Reload.
แทงน่าจะมาบางตรง
อย่าพูดเป็นลาง
เฮ้ย
โดนดึง
เฮ้ย Boomer
Hey, watch out!
โอ้ย Boomer ตายเป็นก็พอ
แทงมาแทงมาหรือเปล่า
ยังไม่มาถ้าแทงมาพื้นมันต้องสั่น เดี๋ยวก็
มัน
มาแน่เลย
มาแล้ว
เป็นสีชมพูไปเลยสีชมพู
โอ้เดี๋ยวเล่นน้ำแบบดูดูดู
เอิ่ม
เป็นนะ
มีมัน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 ใช้
เฮ้ยแทงมา
มาแล้ว
เวลา
แทงมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บนบนหรือเปล่าบนหรือเปล่าบนหรือเปล่า
บน
โอ้กูแม่งมาอย่างนั้นเลย
I'm a reload.
ไหนอะ
ขึ้นหิน ข้างบน ข้างบน
แล้วมาโซจะยิงเราตรงไหน
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนหลบแทง
หลังหลังหลัง
มองไม่เห็น
โอ้ยแทงแทงแทงข้างบนวางมาแล้ว
That mother up!
โอ้เหล็ก
โอ้ยกระเด็น
ไปดิ เฮ้ยเจน มีคนมามาก็จะไปช่วยเจน
Shoot shoot!
เฮ้ยเฮ้ยเราจะโดนดันแล้วโอ๊ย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 
โกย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 แล้วโกยแล้ว
Kill it, kill it!
โอ๊ย
Hey, I'm reloading.
เจนไม่จะตายกว่า เดนกระเด็นลงมา
มันมีเลือดอยู่ตรงนี้จำได้เนี่ย เฮ้ย อ๋อ
Quit shooting me.
อ่า
ขอ
เลือด
Hey, we might need these.
เหลือเก้า
Cover me. I'm going to patch myself up.
แบบนั้น ใครก็ได้ เก็บอันนี้แทนหนู
Ammo here.
ไม่ได้แล้วว่าแค่นี้
ไหม
Healing.
ใครเก็บที่เออ เชนเก็บพี่เชนเก็บดีๆนะฮะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่จำได้ตรงนี้มี
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้ไว้เรียกซอมบี้อย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้เอาไว้ฆ่าไอ้พวกแทงอ่ะ ปาใส่แทงแล้วมันก็จะตาย พอโดนซอมบี้รุมเอาไว้ช่วย
Nightstick here. Look out!
ทำไมมันมีรถแล้วทำไมมันไม่ไปเลยอ้าวเชนโดน Boomer แล้ว ตรงนี้เต็มเลยอ่ะตึ้มเลย
Reloading.
เออรู้แล้ว
เฮ้ยลืมไป นัดกับฮาร์ดี้ไว้ ไม่ได้ไปเล่นกับมัน
บอกวันนี้ไงเราดีแล้ว
Can we not shoot each other?
เฮ้ยลงไปลงไปลงไป
เฮ้ยใคร
เฮ้ยแทงบอกว่า Charger
ยา
Reloading.
ผมนี่แต๋วแตกจริงๆเลย ถ้ามาโซจะยิงนะเทพา
Reloading.
โซ
I'm reloading.
Charger มันหนีขึ้นไปข้างบนแล้วไม่ต้องใช้
I'm a reload.
แทงมา
โว้ย holy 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 holy
โอ้ย
Reloading.
หลัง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 
Reloading.
มีด
ใจฝัน
มีดมาระยะประชิดใช้มีดมีดไป
ตีก่อนแล้วก็ เออจอดเจ๊อย่าโดนจอดเจ๊ เฮ้ยตรงนี้
Reload.
จะตายอยู่เนี่ยไม่เป็นไรปล่อยถ้า
เออเหมียวจะตายแล้วเหมียวมาเร็วเหมียวเดินต้องเดินอย่าเดินไปคนเดียว
ไม่ต้อง แม่จ๋า ฮิวหนู
รักษามันสิ
เฮ้ยผิดทาง
แม่ต้องรักษาหนูอ่ะ
เอายาไปแดกเฮ้ยเอายาไปกิน
เอามาเอาไปก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวแม่แม่แม่มีที่ฮิวใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ยนี่ขึ้นมาข้างบน
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
เฮ้ยตรงนี้มีเลื่อยจำได้
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไงเนี่ย
Machete here.
เขาขึ้นไม่ได้
มีบันไดอยู่
ขึ้นทางนี้นี่
Y'all better not shoot that car.
ฮะทางไหนอ่ะย้อนกลับไป
Reloading.
ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้นมารถขึ้น เดี๋ยวก็ไปกระโดดข้าม
แม่ฮิวหนูด้วย
อืมเดี๋ยวกระเทือนนู่น
อยู่ไหนแล้วลูก
อ๋อเลื่อย
แม่อย่าเดินหนูหนีหนูไป
หนูนี้ครับ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ตรงนี้มียาโด
โอ้ยโทษ ตัวซอมบี้
นี่ตูเหมือนซอมบี้กันนะตัวดำผจญภัย
มานี่
เฮ้ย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 
เฮ้ย
มาเร็วดิ
เฮ้ย
จ็อกกี้จ็อก
ลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวอะไรที่มันแลบลิ้นยาวๆได้อะแม่
กี้
มาดิมานี่ลูก มานี่
มันนี่ลูกอ่า
Careful.
เรากลัวมันพ่นพ่นพ่นลำแสงออกมาไม่ไม่ใช่ไอตัวที่มันแลบลิ้นยาวๆได้อะตัวอะไรวะโมเก้สโมกกี้
ว่าเป็นอุลตร้าแมน
ลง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 
Smoke weed every day ดีดับฟิ
ไม่ใช่แล้ว
โอ๊ยติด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 รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เหมียวจะต้องหน้า
แม่
กูได้ปลดล็อกความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เชนแม่งก็ นำไปก่อนอยู่เรื่อยเลย
แม่ลงไป
ไม่ยอมรอไม่ยอมคอยไม่ยอมคอยสองสาวอ่ะไวก็ไป
แม่รอ
ไม่คอยเลยอ่ะ
สอง คุณคอย
พี่เชนอ่ะโหดร้าย
อ้าว
เออสอยแม่งไหมสอยสิ
พี่มาพี่มาเคลียร์ทางแม่
สอยเชนทิ้งดิ้นหมันไส้
Up here.
ถือขวานจามหน้าดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
อุ้ยรถเปิดไฟได้ด้วย
อย่าอย่าแม้แต่จะ
เปิดปีนมาแล้ว
โอ้ยตกใจ
มันเขาวงกต
ยิ่งกว่าเขาวงกตอีกโอ้โห
ยิงโดนเชนอยู่
Hey, I'm reloading.
มันต้องชอบวิ่งตัดหน้า
มันบอกให้ยิงอะไรอ่ะ
เนี่ย
ทำไปเลยไปไปไปโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนเนี่ย
Ammo here.
ระวังโดนทับตายอ่ะ
ลงแล้วลงแล้ว
I got a feeling this alarm ain't gonna go unnoticed.
The way that you pop, girl, makes me go crazy. Show me what you got, girl. You can be my new thing. The way that you move makes me go crazy. Bring it up now, drop, girl. You can be my new thing.